สวัสดีครับผม ออกหมายเก้านะครับหมายยิ่งเราดึงนี่แหละ ไปหมายอื่นกับว่ามีร้อยครับพี่น้อง ช่วงนี้มีอยู่หมายเดียวพอได้รุ่นครับผม ปลานิ่นปลาช่อน ตามมาลุ้นกันครับพี่น้อง ว่ามันนี้จะได้ยิงยักโตบ่ น้ำก็ น้ำลดลงหลายครับพี่น้อง น้ำช่องนี้เคยไหลก็หยุดไปแล้ว มาลุ้นกันครับว่าจะได้ยิงบ่มื้อนี้ โดนวะ โดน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  สาวสาวสาว เอา มามามา เอา หลุด โอ้ย โดนมินแล้วครับพี่น้อง ขาดไปแล้ว นิ่นใส่โลกว่าเห็นไหม เสียดายครับพี่น้อง บ่อนี่ ไม้นี่มันเข่าได้กว่าไม้ครับพี่น้อง บ่ดึงกับบ่ได้บ่ดึงก็ต้องลงน้ำ เอ้ยตายตายตาย เอาตัวไม้ครับพี่น้อง พลาดเรามื้อนี้ นี่หน่อยเดียว บ่ถือใจ มันยิงกับบ่ได้ เอาโดนนะครับโดนโดนโดน นึกว่าบ่โดน ปลาขึ้นลงไปแล้ววะ เอา โดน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  โดนแล้วต้องสาวครับ วันนี้บ่ได้ ตัวนี้ต้องสาวแล้วครับ ขาดอีกนะ ขาดไปตัวนึงแล้ว ใส่เดียวกันกับตัวขาดแล้วครับพี่น้อง โอ้ลงข้างล่างดีกว่าครับพี่น้อง ล่างข้างล่าง อืมเสียบ พันมาลุงตุงนัง ล่างครับผม ก็สิหมาน ปลาลงไปแล้วยังหมานอยู่ครับพี่น้อง โอ้ขาดขาดขาด ดอกติดนี่ ลงน้ำไปแล้ว มาเห็นตัวก็ต้องยิ่งนะครับพี่น้อง ถือใช้ อุ้ยพัน อุ้ยเสียบ ติดติดหลังนิดเดียวครับพี่น้องขาดไปแล้ว ดียังพัน ยังพันแผงหลังไปครับพี่น้อง โอเคครับผม ถึงโลบ่วะตัวนี้ สั่งเบิ้งครับพี่น้องถึงโลบ่ โอ้ โชคดี บ่หลุดแน่นอน โลหนึ่งพอดีครับพี่น้อง เกือบว่าได้กินคือกัน จริงๆแบบ เสียกพันแผงหลังไว้สิครับพี่น้อง ติดน้อยเดียว แค่แค่นี้ โอเคครับผม แต้มแรกครับผม ผมบ่โดนวะ ถ่ายได้แต้มเดียวครับผมวันนี้ ยิงปลาบ่แม่นเดี๋ยวคนพึ่งปืนไข่ครับพี่น้อง ยิงไปสามนัด ได้แต้มหนึ่งโล่หนึ่ง โอเคครับผม มือหน้าค่อยแก้มือไหมครับผม ขอบคุณครับผมที่รับชม